เวลาเพื่อนๆเห็นพวกยูทูบเบอร์ต่างๆเขาทำช่องเฮฮาสดใสกันเนี่ย เคยสงสัยบ้างไหมครับว่าเบื้องหลังชีวิตเขามันจะสดใสอย่างนั้นหรือเปล่า รายการแค่อยากเล่ากับแอดมินเพจ FNDiary ในวันนี้นะครับ เราก็จะมากันกับ ห้า ยูทูบเบอร์ที่เขาได้ทำเรื่องไม่น่ารักจนบางทีนี่ก็ถึงกับต้องติดคุกกันไป ห้าสิบ ปีกันเลยทีเดียว ที่แอดก็จะขอเล่าเรียงตามลำดับจากจำนวนโทษที่เขาได้รับน้อยไปมากก็แล้วกันนะครับ อันดับที่ ห้า เลย Logan Paul ติดคุกในอิตาลีหนึ่งวัน ที่จริงๆ อันดับนี้แอดก็ทึ่งเหมือนกันนะเนี่ยว่าทำไมหมอนี่มันถึงได้มาอยู่อันดับล่างสุดของ list ได้ คือถ้าใครยังไม่รู้นะครับ Logan Paul หรือโลแกนอเล็กซานเดอร์พอลเนี่ยเขาก็เป็นหนึ่งในยูทูบเบอร์และ vlogger ชาวอเมริกันผู้หนึ่งครับ ที่ก็เรียกว่ามีคนเกลียดเขาเยอะแยะกันเลยทีเดียว เนื่องจากว่าบักโลแกนผู้นี้นะครับก็คือหนึ่งในคนที่ทำให้ยูทูบเบอร์ทั้งหลายแหล่เนี่ยต้องมาซวยกับกฎระเบียบอันเคร่งครัดที่มากขึ้นของ YouTube นะครับเนื่องจากว่ามันจะมีเรื่องข่าวฉาวที่เขาได้ไปก่อมาในปี สองพันสิบแปด นะฮะ ที่บักโลแกนผู้นี้เนี่ยแกได้ไปยังป่าฆ่าตัวตายของญี่ปุ่นมาครับ เสร็จแล้วก็ไปเจอพวกศพของคนนั่นแหละ แล้วก็ไปถ่ายวิดีโออะไรนั้นมาแบบไม่เคารพต่อผู้ตายนะครับ เอามาโพสต์ลงเน็ตกันแบบฮาๆ จนทำให้ทั้งชาวญี่ปุ่นแล้วก็ชาวโลกในตอนนั้นเนี่ยเดือดดาลกันใหญ่เลย และ YouTube นะครับก็ต้องออกกฎโหดๆมา นอกจากนั้นเองนะครับ บักโลแกนเนี่ยก็มักจะชอบสร้างวิดีโอป่วงโลกขึ้นมาอีกหลายอันที่ทำให้ประชาชีเขาไม่ปลื้มครับ อย่างเช่นว่าบินไปบ้านเมืองเขาเนี่ยเพื่อจะไปเรียนรู้ว่าอะไรเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายนะครับ หลังจากนั้นก็ทำมันเลย อย่างเช่นครั้งหนึ่งในช่วงปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ ที่เฮียโลแกนเนี่ยได้ตีตั๋วลัดฟ้าไปยังอิตาลีฮะ แล้วก็ไปปั่นหัวซะจนอิตาลีเนี่ยเขาเดือดดาลกันเลยทีเดียว คือปกติไอชาติอิตาลีนี่ก็เป็นคนที่หัวร้อนง่ายอยู่แล้วนะ แค่เอาสับปะรดไปโรยหน้าพิซซ่ามันอะด่าเราแทบกับเราเคยเคยตบหน้าบุปการีมันกลางสี่แยกอะไรประมาณนั้นเลย แต่ถ้าว่าอิตาโลแกนผู้นี้นะครับเขาทำไปมากกว่านั้นครับ อย่างเช่นว่าไปเอะอะแหกปากในเมืองเขาไปถ่ายวิดีโอในที่ที่ห้ามถ่ายจนต้องโดนไล่ออกมาจากโรงแรม พาผองเพื่อนไปกระโดดว่ายน้ำในคลองที่เวนิสทั้งๆที่รู้ว่ามันเป็นเรื่องต้องห้ามนะครับ ไปเอาอาหารให้นกพิราบในสถานที่ท่องเที่ยวที่มันก็จะเป็นเรื่องผิดกฎหมายเช่นกัน ซึ่งพอเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยได้เดินมาห้ามหมอนี่นะครับเอ้หมอนี่ก็ยังมีหน้าบอกกับเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยด้วยว่านี่อยู่รู้จักไอหรือเปล่าอยู่ไปซื้อสินค้าของไอนะ แล้วก็โฆษณาสินค้าของเขาเฉยเลยครับ คือมันน่าไม่อายเลยจริงๆ แต่ว่าเรื่องที่เด็ดที่สุดของทริปในการไปอิตาลีครั้งนี้นะครับก็คือครั้งเมื่อ Logan Paul นะครับแกได้เดินทางไปยังโคลิเซียมของกรุงโรมครับ ที่ถ้าใครยังไม่รู้เนี่ยโคลิเซียมนะครับมันจะเป็นหนึ่งในสถานที่ที่สำคัญมากสำหรับชาวอิตาลีครับเพราะว่ามันเคยเป็นสังเวียนรบของเหล่ากลาดิเอเตอร์อะไรประมาณนี้นะครับซึ่งก็แน่นอนว่ารัฐบาลอิตาลีจะต้องดูแลให้ดีนะครับอย่างเช่นว่าเอาทหารเนี่ยมาควบคุมตามสถานที่ท่องเที่ยวเลยคืออันนี้จากประสบการณ์ส่วนตัวที่แอดอยู่อิตาลีมานานนะคือตามสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆเขาเนี่ยเขาจะโหดมาก จะเอาทหารมายืนแบบถือปืนสงครามคุมกันโทงๆตรงนั้นเลยนะครับซึ่งในช่วงหนึ่งที่เขามีการก่อการร้ายกันในยุโรปบ่อยๆเนี่ยที่เวนิสอิตาลีนะครับมันถึงกับมีกฎเลยว่าถ้าอยู่ๆใครมาตะโกนว่าอัลเลาะห์อักบาร์หรือว่าทำเพื่อพระอัลเลาะห์นะครับเขาจะสอยทิ้งแบบไม่ต้องคิดอะไรเลยนะเพราะว่าไอ้คำนี้นะครับมันจะเป็นคำที่ผู้ก่อการร้ายเนี่ยมักจะตะโกนก่อนที่จะบูมพีชีพนะครับที่ก็นั่นแหละฮะเราก็พอจะเห็นได้ถึงความเคร่งในกฎระเบียบของการควบคุมสถานที่ท่องเที่ยวอะไรแบบนี้ใช่ไหมครับและแน่นอนฮะเขาก็ต้องมีการห้ามเอาดงเอาโดรนอะไรเนี่ยมาบินเหนือผ่านสถานที่ท่องเที่ยวเขาด้วยออกมาเป็นกฎเลยซึ่งเมื่อสั่งห้ามมาเป็นกฎแบบนี้เฮียโลแกนก็จะทำยังไงล่ะครับแกก็บอกว่าแกจะทำมันเลยครับเพื่อจะโชว์ว่าเขาเนี่ยเป็นยูทูบเบอร์ที่ไม่มีใครมาหยุดยั้งข้าได้ฮีโรแกนกับผองเพื่อนนะครับก็เลยถอยหลังไปตั้งหลักอยู่ห่างๆจากโคลิเซียมหน่อยนะครับหลังจากนั้นก็ติดตั้งโดรนอะไรขึ้นไปเลยก่อนที่ในเวลาต่อมานะครับโดรนของเขาก็จะโดนสอยร่วงลงมาโดยเจ้าหน้าที่ทหารเนี่ยแหละฮะเมื่อสอยเสร็จเจ้าหน้าที่ก็ไม่ได้หยุดแค่นั้นนะครับก็ตามหาตัวเจ้าของโดรนจนเจอแล้วก็จับไอ้ยูทูบเบอร์เกรียนผู้นี้แหละเข้าคุกไปหนึ่งวันแบบไม่ต้องเถียงอะไรเลยครับที่ในระหว่างการจับกุมนะครับ the gang ของโลแกนเนี่ยก็พยายามเอากล้องไปถ่ายกับเจ้าหน้าที่ทหารอีกจนกระทั่งเกือบโดนทหารลากไปอีกนายครับแต่ก็เอาเป็นว่าในที่สุดหลังจากหนึ่งวันนะครับตาโลแกนผู้นี้ก็ออกมาได้ฮะแต่ก็ดูเหมือนกับว่าเขาจะไม่ได้สำนึกผิดอะไรเลยนะครับคือพอออกมาปุ๊บก็ตะโกนว่าข้าคือโลแกนไม่มีใครหยุดข้าได้อะไรประมาณนั้นแหละครับซึ่งมันก็ไม่ได้มีแค่ยูทูบเบอร์ชาวอเมริกันอย่างเดียวนะครับที่ชอบทำเรื่องเกรียนๆฝั่งชาติคู่แข่งของอเมริกันคือรัสเซียเนี่ยเขาก็มีเหมือนกันดังนั้นเรามาดูกับอันดับนี้หน่อยดีกว่ากับยูทูบเบอร์ที่มีชื่อว่ารูสแลนสโกลฟสกี้ยูทูบเบอร์ชาวรัสเซียที่โดนจับลงสังเตสามเดือนเนื่องจากเล่น Pokemon Go ครับโดยยูทูบเบอร์ผู้นี้นะครับเขาก็เป็นยูทูบเบอร์ที่ทำช่องเกี่ยวกับเอิ่มอะไรก็ไม่รู้ครับเพราะว่าแอดฟังภาษารัสเซียไม่ออกแต่ก็น่าจะดังพอควรเลยแหละเพราะว่าช่องของเขานะครับมีคนติดตามมากไปถึง ห้าแสน ฮะนอกจากนั้นยังไม่พอนะครับก็ว่ากันว่าในปี สองพันสิบหก เนี่ยอยู่ๆนะครับลุสแลนผู้นี้ก็ได้โด่งดังกลายมาเป็นที่สนใจทั่วโลกเลยเนื่องจากว่าไอปี สองพันสิบหก ปีนั้นนะครับมันเป็นปีที่ Pokemon Go เนี่ยได้ออกมาแล้วมันก็กลายเป็นกระแส fever ให้คนได้เล่นกันหลากหลายเลยหลังจากนั้นก็มีข่าวชายผู้นี้มานะครับพาดหัวเป็นตัวใหญ่ว่าเขาได้โดนตำรวจรัสเซียจับเพราะว่าไปเล่น Pokemon Go ในโบสถ์ฮะที่หลังจากเล่นเสร็จปุ๊บนี่เฮียแกก็เอาวิดีโอนะครับลงมาโพสต์ใน YouTube ด้วยทำให้เกิดความไม่พอใจกับผู้ศรัทธาในศาสนามากเลยนะครับแล้วก็ดราม่าไปถึงกฎหมายต่างๆของรัสเซียเลยครับที่จะเป็นกฎหมายโทษผิดอาญาข้อหาสร้างความเกลียดชังเป็นปฏิปักษ์และลบหลู่ศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์และละเมิดมโนธรรมทางศาสนาโอ้โหจะโทษอะไรยาวขนาดนั้นซึ่งอาจจะต้องจำโทษถึงห้าปีเลย ที่ในตอนนี้เมื่อเรื่องมันได้โด่งดังไปนะครับมันก็เป็นกระแสของคนสองฝ่ายเลยที่ฝ่ายหนึ่งก็บอกเออเออเอามันเข้าคุกไปเลยไอ้พวกเกรียนแบบนี้นะมันเป็นคนชังศาสนาเป็นคนชังชาติมันทำเรื่องไม่เหมาะสมกับอีกกลุ่มหนึ่งนะครับก็บอกว่าโอ้ยนี่รัสเซียเองจะบ้าหรือเปล่าเขาแค่เข้าไปเล่นเกมในโบสถ์อะไรมันก็ไม่ต่างอะไรกับการที่พวกเองเข้าไปใช้แอปแอปหนึ่งในโบสถ์ไม่ใช่เหรอทำไมจะต้องมีการลงโทษลงทัณฑ์อะไรขนาดนี้ไม่งั้นทำไมไม่ไปแบนไอ้พวกที่นั่งอยู่ในโบสถ์แล้วใช้ไลน์ส่งสติกเกอร์ FNDiary ในโบสถ์ด้วยเลยล่ะซึ่งยูทูบเบอร์ผู้นี้ในระหว่างที่เขากำลังรอการตัดสินอยู่นะครับฮีแกก็ไม่ได้อยู่นิ่งเฉยครับฮีแกก็ออกมาทำวิดีโอเรียกร้องความเป็นธรรมเหมือนกันนะว่าเขาเนี่ยไม่ได้ทำผิดอะไรเลยนะเนี่ยดูสิคนอื่นๆก็เคยไปเล่น Pokemon Go ในโบสถ์แล้วเพราะเหมือนกับว่าในแอปพลิเคชัน Pokemon Go มันจะเคยมีบอกนะครับว่าสถานที่นี้มีเคยเคยมาจับโปเกมอนอะไรได้แล้วบ้างดังนั้นเองนะครับลูสแลนด์เนี่ยก็เลยออกมาขอความเห็นใจต่อประชาชีเลยครับที่ถ้าเราเป็นคนทั่วไปเนี่ยก็คงจะเคลิ้มตามเขาแหละครับว่าเออเออโบสถ์มันก็ทำมากเกินไปจริงนะแต่ช้าก่อนครับเรื่องนี้เนี่ยมันยังมีเบื้องหลังเบื้องลึกอะไรอีกเพราะตอนที่ได้ไปสืบเรื่องราวของชายผู้นี้นะครับเขาก็มีการไปพบว่าวิดีโอแล้วก็บล็อกต่างๆที่ยูทูบเบอร์ผู้นี้เขาชอบสร้างขึ้นมาเนี่ยมันมักจะมีเนื้อหาเกี่ยวกับการท้าทายการเหยียดศาสนาอะไรแบบนี้ครับ ดังนั้นไอการที่เขาได้ไปทำวิดีโอจับโปเกมอนอะไรในโบสถ์เนี่ยชายคนนี้ก็คงจะไม่ได้ทำไปเพราะความใสซื่อบริสุทธิ์อย่างแน่นอนครับแต่ต้องการทำไปเพื่อท้าทายศาสนาฮะเพราะในตัววิดีโอเนี่ยฮีรูสแลนด์นะครับได้มีการพูดประโยคนึงขึ้นมาได้ว่าการที่เขาได้เข้ามาเล่น Pokemon Go ในโบสถ์นะเพราะเขากำลังตามหาโปเกมอนตัวหนึ่งอยู่ที่ว่ากันว่าจะหาได้แค่ในโบสถ์เท่านั้นเองแต่ก็พบว่ามันไม่มีนั่นก็คือโปเกมอนที่มีชื่อว่าพระเยซูนั่นเองซึ่งก็ไม่น่าแปลกใจเลยนะครับว่าทำไมมีชาวคริสต์ที่ศรัทธาเนี่ยถึงได้หัวเดือดหัวดานกันแทบทั่วหน้าและจริงๆนะครับรัสเซียเนี่ยก็เป็นชาติที่ค่อนข้างเคร่งศาสนาแล้วก็ยังเชื่อในวัดในโบสถ์อยู่ไม่ค่อยต่างจากไทยเท่าไหร่นะครับคือเพื่อนๆลองคิดดูสิว่าถ้าหากว่ามีวันหนึ่งมีคนมาเล่น Pokemon Go อะไรในวัดวาบ้านเราแล้วบอกว่าโอ๊ยที่นี่หาโปเกมอนบุดด้าไม่เจอเลยคิดว่ามันจะติดแฮชแท็กดราม่ากันขนาดไหนล่ะครับแต่ว่าเรื่องนี้เองนะครับก็ยังไม่ร้ายแรงเท่ากับเรื่องต่อมาครับกับยูทูบเบอร์ที่เขาได้ใช้ช่องของเขาเนี่ยล่อเหยื่อเข้ามาตืดๆในฟาร์มนรกของเขานะครับ Devid Rock หรือว่าเจ้าของยูทูบเบอร์ช่องที่มีชื่อว่า DavidFarm นะครับก็เป็นยูทูบเบอร์รุ่นแรกๆเลยอะที่เขาได้ทำวิดีโอแบบบ้านๆใสๆเพื่อเอาใจวัยรุ่นชายนะครับเพราะว่ามันจะเป็นช่องแบบรถแว้นนะครับที่เขาจะเอาเนื้อที่บ้านของเขาเนี่ยไปดัดแปลงสร้างเป็นสนามแว้นรถแบบง่ายๆนะครับและไอ้รถแต่ละตัวที่เขาสร้างนี่ก็แบบพิลึกกึกกือซะเหลือเกินคือแบบเอาเบาะเก้าอี้ไปติดไว้บนหลังคารถหลังจากนั้นก็ไปใช้รถนะครับโลดโผนขับรถกันเยี่ยงเจ็ตสกีโชว์เลยซึ่งบางทีเฮียแกก็ขับเจ็ตสกีโชว์แบบเปิดบันดากด้วยนะครับที่ดูไปดูมาแล้วเนี่ยมันก็ได้ใจวัยรุ่นหลายๆคนเลยทีเดียวว่าแบบถึงแม้อีลุงนี่มันจะดูเนิร์ดแบบนี้นะมันก็ดูเกรียนแล้วก็มีความสุขกับชีวิตเขามากนะครับแต่ทว่าในเวลาต่อมาฮะ มันก็มีบุคคลหลากหลายได้เริ่มสงสัยกับสถานที่ที่คุณลุงเดวิดผู้นี้เรียกว่าเป็นฟาร์มหรือว่าสวนสนุกของเขาแล้วนะครับว่า ทำไมมันมีวิดีโอหลายตัวเลยที่อาเฮียเดวิดเนี่ย ชอบชวนให้เด็กๆมาที่ฟาร์มเขาเหลือเกินและส่วนใหญ่ก็จะเป็นเด็กในวัยหนุ่มแรกรุ่นด้วยนะครับที่เมื่อสืบไปสืบมาเนี่ยก็พบกับความจริงที่ไม่ค่อยน่าจะให้อภัยเลยสักทีเดียวนะครับเพราะว่าเมื่อโปลิสได้เข้าไปสืบที่บ้านแกเนี่ยโปลิสนะครับก็ได้ไปเจอกับเทปลับมากมายฮะที่ถูกซ่อนไว้ใต้พรมที่เนื้อหาในเทปลับก็คือเดวิดแกได้แอบอัดวิดีโอตอนที่น้องๆหนุ่มๆมาทำกิจกรรมอะไรที่คุณแม่ไม่ปลื้มอยู่แล้วครับอย่างเช่นว่าเล้าแหนมบ้างเวียงวีวีบ้างนะครับเฮียเดวิดเนี่ยก็จะถ่ายเก็บไว้เต็มเลยซึ่งเมื่อมันเป็นประเด็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยความดราม่าก็เลยต้องมาเลยครับหลังจากนั้นมันก็มีนักข่าวมากมายนะครับมาหาเฮียเดวิดที่บ้านแกหาว่าแกเป็นพวกรักเด็กบ้างเป็นอย่างไมเคิลแจ็คสันบ้างที่ใช้สวนสนุกหลอกให้เด็กมาบ้านหลังจากนั้นก็มาอีอาอะไรแบบเนี้ยแต่ทว่าเจ้าตัวเองนะครับกลับบอกว่าอย่ามาหาว่าเขาเป็นแบบไมเคิลแจ็คสันแบบนี้นะเขาไม่ใช่พวกรักเด็กขอให้สื่อเรียกเขาว่าเขาเป็นคนพเนจรมากกว่าซึ่งอันนี้แอดก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าเขาหมายความว่าจะสื่ออะไรเรื่องไอ้คนพเนจรเนี่ยและเฮียเดวิดผู้นี้นะครับก็ยังได้บอกด้วยว่าจริงๆแล้วเนี่ยเฮียแกนะเป็นคนที่ชอบผู้หญิงเนี่ยเขาก็แต่งงานแล้วมีลูกถึงสองคนด้วยแล้วสื่อก็ถามว่าอ้าวแล้วแล้วเมียตอนนี้อยู่ไหนแล้วหย่าไปแล้วที่เมื่อเรื่องราวมันเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับสื่อก็ไม่ได้หยุดแค่นั้นครับพอได้ยินว่าเฮียเดวิดแกเคยมีเมียเนี่ยสื่อก็ไปตามหาถึงเหล่ามีเมียเขาเลยนะครับเพื่อไปถามว่าเฮียเดวิดคนนี้เนี่ยจริงๆแล้วมีนิสัยยังไงครับซึ่งเมื่อสื่อได้ไปถามคำถามนี้กับเมียทั้งสองของเฮียเดวิดนะครับเมียทั้งสองก็ถึงกับส่ายหน้ากันเลยทีเดียวครับพร้อมกับบอกว่า ถ้าเดวิดเขาดีจริงฉันคงจะไม่หย่ากับเขาหรอกค่ะคือพ่อเดวิดนะฮะตอนที่เราคบกันเป็นแฟนเนี่ยมันก็ไม่มีอะไรแปลกหรอกเขาก็ดูเหมือนคนปกติทั่วไปแต่เรื่องมันก็มาถึงตอนที่พวกเราได้มีลูกกันนี่แหละฮะ ที่พอเดวิดได้รู้ว่าลูกของพวกเราเป็นผู้ชายเท่านั้นนะฮะเดวิดก็มักจะมีความพิสมัยกับคชสารน้อยของลูกแบบเป็นพิเศษเลยแบบที่ไม่ใช่พ่อเขาทำกับลูกนะฮะที่เมื่ออีฉันเห็นดังนี้นะคะอีฉันก็คิดได้ทันทีว่าคนคนนี้จะต้องไม่ใช่พ่อที่ดีของลูกแน่ๆเลยก็เลยได้ทำการหย่ากับเดวิดไปเพื่อความปลอดภัยของลูกน้อยที่นั่นแหละครับขนาดเมียยังไม่อยากให้อยู่ใกล้กับลูกชายตัวเองเลยแล้วคิดดูสิครับว่าเด็กชายคนอื่นไปอยู่ข้างๆเดวิดแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นจากหลักฐานทั้งหมดทั้งปวงนี้นะครับศาลยุติธรรมก็เลยได้ตัดสินให้โทษกับยูทูบเบอร์ผู้นี้เป็นคุกเป็นเวลาถึงเก้าเดือนครับด้วยข้อหาที่มีสิ่งลามกอนาจารของเด็กอายุไม่บรรลุนิติภาวะเอาไว้ในครอบครองนะครับซึ่งแบบมันก็เป็นเรื่องที่ประหลาดนะที่พอมีคดีอะไรเข้ามาแล้วมันเกี่ยวกับเด็กเนี่ยมันก็จะทำให้เรื่องคดีที่มันน่าสลดอยู่แล้วยิ่งดูน่าสลดเข้าไปอีกอย่างเช่นเรื่องต่อมาก็เช่นกันครับอลิซา เดวอลยูทูบเบอร์ช่างแต่งหน้ากับชีวิตเบื้องหลังที่ไม่ค่อยสวยงามเหมือนหน้าเธอนะครับ โดยอลิซาเดวอลส์เนี่ยเธอก็เป็นยูทูบเบอร์สาวผู้ที่มีความคิดสร้างสรรค์ในการแต่งหน้าแบบใหม่ๆอยู่เรื่อยๆเลยครับแต่ทว่าวันหนึ่งเนี่ยแม่นางผู้นี้นะครับก็ต้องเข้าไปที่โรงพยาบาลโดยด่วนครับเนื่องจากว่าเธอตกเลือดฮะ คืออารมณ์เหมือนกับประมาณว่าหญิงที่กำลังจะคลอดลูกแล้วมีเลือดไหลออกมาไม่หยุดเนี่ยแหละครับแต่ทว่าพอมาถึงที่โรงพยาบาลแล้วหมอได้ช่วยเธอได้นะครับก็กลับพบว่าอ้าวในท้องของเธอเนี่ยไม่มีลูกอยู่นี่นะหมอนะครับก็เลยได้สืบถามดูจนกระทั่งพบว่าแม่ยูทูบเบอร์สาวผู้นี้นะครับแกจะเป็นคนที่มีนิสัยแปลกๆเนี่ยคือไม่อยากจะมาหาหมอเพื่อทำการคลอดลูกครับแต่อยากจะคลอดเองอยู่บ้านซึ่งไอ้ด้วยการที่เธอได้ทำการคลอดอยู่บ้านนี่แหละมันก็เลยได้ทำให้ลูกของเธอที่คลอดออกมานะครับตายอยู่บ่อยครั้งเลยแต่ทว่าแม่สาวผู้นี้ก็พยายามเก็บอุบอิบมาจนกระทั่งมาถึงเรื่องการตกเลือดครั้งนี้เนี่ยแหละที่เธอจะไม่สามารถอยู่บ้านต่อไปได้และไม่งั้นเลือดไหลไม่หยุดเลยครับแต่ทว่าจริงๆแล้วเรื่องราวมันกลับไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะสิเพราะว่าพอโปลิสได้กลับไปสืบดูที่บ้านของแม่สาวนี่นะครับตำรวจก็พบเห็นกับซากลูกของเธอที่เพิ่งคลอดออกมาแล้วก็ได้เสียชีวิตดังที่เธอบอกนี่แหละแต่ทว่าพอเอาซากลูกไปสืบดูนะครับก็พบว่าซากเนี่ยมันได้เสียชีวิตจากการถูกทำให้ขาดอากาศหายใจครับที่จะพูดให้เข้าใจก็หมายความว่าเด็กนั้นเนี่ยไม่ได้ตายโดยธรรมชาติแต่ถูกทำให้ตายโดยฝีมือคุณแม่ผู้นี้นี่เองที่เมื่อเป็นอย่างนั้นแล้วครับคดีมันก็เลยพลิกเลย แม่สาวคนนี้นะครับก็เลยโดนตั้งข้อหาฆาตกรรมโดยเจตนาเอาไว้ก่อนที่ก็ทำให้เธอนะครับต้องติดคุกอยู่ยาวนานถึง สี่สิบ ปีฮะแต่ทว่าในบรรดายูทูบเบอร์ที่แอดได้เล่ามาทั้งหมดเนี่ยก็คงจะไม่มีคนไหนที่ติดโทษร้ายแรงเท่ากับชายผู้นี้แล้วล่ะครับกับเคสมันอับราฮัมโลยลาอาโกสตาหรือว่าบักเคิร์กมันยูทูบเบอร์ชาวเม็กซิกันผู้ที่มีลักษณะภายนอกเนี่ยดูแสนดีเลยนะฮะคือเขาเนี่ยจะมีมาดดูหน้าตาเป็นเหมือนนักธุรกิจหน้าตาก็ไม่ได้แย่แถมยังมีอาชีพเป็นนักพูดสร้างแรงบันดาลใจให้กับอีกหลายๆคนที่อยากจะประสบความสำเร็จในการสร้างธุรกิจหาตังค์กับตัวเองด้วยนะครับแต่ทว่าก็ดูเหมือนกับยูทูบเบอร์ผู้นี้นะครับจะไม่ได้นำเรื่องที่เขาสอนคนอื่นไปใช้ในการหาตังค์มาใช้กับตัวเองนะฮะ เพราะว่าในปี สองพันสิบแปด หลังจากที่เฮียแกได้เพิ่งไปพูดสร้างแรงบันดาลใจบนเวทีดังๆมาสักพักหนึ่งนะครับเฮียแกเนี่ยก็ออกไปหาตังค์โดยวิธีการลักพาตัวผู้หญิงสาวที่เป็นทนายอายุ สิบสาม มาคนหนึ่งครับแล้วก็เอามาเรียกค่าไถ่เลยที่เหตุจูงใจในการลักพาตัวนี้ก็ไม่แน่ใจนะเพราะว่าในข่าวก็ไม่ได้มีบอกเอาไว้แต่นั่นแหละครับพอเฮียแกลักพาตัวผู้หญิงผู้นี้มาได้นะครับเฮียเคิร์กแมนเนี่ยก็ได้เรียกค่าไถ่ของเธอสูงเป็นเงินถึงสองล้านเปโซเม็กซิโกหรือถ้าตีเป็นเงินไทยก็น่าจะสักประมาณสามล้านกว่าบาทป่ะโดยในการเรียกค่าไถ่ครั้งนี้นะครับมันเป็นการเรียกค่าไถ่แบบดิจิตอลด้วยครับคือเขาบอกว่าเงินสดจริงๆนะเขาไม่รับใครที่จะโอนเงินมาช่วยเหลือนางจะต้องโอนเงินผ่านทางบิตคอยน์ครับเพราะเขาเชื่อว่าถ้าหากมีคนที่โอนมาทางบิตคอยน์แล้วเนี่ยบิตคอยน์มันจะทำให้ตำรวจนะครับตามมาจับตัวเขาไม่ได้ แต่ถ้าว่าก็ผิดคาดนั่นแหละครับ คือถึงแม้ว่าบิตคอยเนี่ยจะบอกว่ามันเป็นเหรียญที่ไม่สามารถตรวจสอบที่ไปที่มาของเงินได้นะ แต่ว่าตำรวจนะเขาก็มีวิธีการไปสืบอยู่ดีนั่นแหละ นั่นแหละครับ ก็เลยทำให้ตำรวจสามารถไปช่วยแม่สาวคนนี้ได้ เพียงแค่ สอง วันหลังจากที่เธอได้ถูกจับไปเรียกค่าไถ่นะครับ และนายเคิร์กแมนผู้นี้เนี่ยก็เสร็จตำรวจไปเหมือนกันครับ โดนยัดคุกไปข้อหาลักพาตัวคนโดยเจตนาถึง ห้าสิบ ปีครับ ที่ถ้าเขาออกมาเนี่ยก็น่าจะมีอายุปาไป เจ็ดสิบห้า กว่าๆแล้วมั้งครับเนี่ย ว่าแต่เพื่อนๆได้ฟังมาทั้งหมดเนี่ยความคิดไหมว่ามียูทูบเบอร์คนไหนได้รับโทษมากเกินควรหรือว่าน้อยไปก็สามารถคอมเมนต์กันมาบอกได้ที่ด้านล่างนะครับ หรือใครที่มี fan art เนี่ยก็ส่งมาได้ที่แชทในแฟนเพจ Facebook FNDiary นะครับ และวันนี้แอร์ก็ต้องขอตัวลาไปเช่นเคยแล้วเด้อ บ๊ายบาย